ผลงานล่าสุดของน้องนะคะ เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน เมื่อวานนี้นี่เอง ทางนิตยสาร Wonderland ซึ่งเป็นนิตยสารแฟชั่นที่โด่งดังมากในประเทศจีน ได้โพสต์ข้อความลงในเว่ยป๋อ เป็นภาพของน้องหลัวอี้โจว ขึ้นปกฉบับที่กำลังจะออกวางขายในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ได้มีเพจต่างๆ ออกมารีโพสต์และทวิตข้อความซ้ำหลายต่อหลายครั้งมากมาย ด้วยความยินดีที่จะได้เห็นผลงานของน้องกันสักที หลังจากที่รอคอยกันมานานนะคะ ซึ่งการขึ้นปกนิตยสาร Wonderland นี้ก็เรียกได้ว่าเป็นผลงานชิ้นแรกของน้องที่ต้องจับตามอง ตอนนี้นะคะ แฟนคลับชาวไทย ใครที่อยากได้ก็ต้องสั่งจองกันล่วงหน้ากันเลยละค่ะ ในนิตยสารเนี่ยคาดว่าจะเป็นการถ่ายแบบคอลเลกชันของแบรนด์ Dior ซึ่งเป็นแบรนด์ที่น้องใส่ไปในงานรับรางวัลที่ผ่านมา จะหล่อเหลาและน่าหลงไหลขนาดไหน ทางช่อง Fall in Love ก็จะนำมาเสนอต่อไปค่ะ
ชอบคลิปนี้กดไลค์ ตกหลุมรักหลัวอีโจวกด subscribe Fall in love.